ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพระเอกของเราก็มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราเฝ้ารอกันนะครับ T7040 นะครับ คันนี้ก็ T7040 ก็ได้มาถึงร้านพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ทางทีมงานก็ จะตรวจสอบนะครับ รับการส่งมอบแล้วก็จะนำรถแทรกเตอร์ลงนะครับ
มองหน้าไว้มองหน้าไว้ มองหน้าไว้หลังผ่านหลังผ่านมองหน้าไว้ดูหน้าดูหน้า มองหน้า ถอยหลังมาเลย ไปถอยหลังมา ได้ได้มามาอย่ามา เฮ้ยผ่านแล้วมองหน้าอย่างเดียว มองหน้าดู ซ้ายขวาอย่างเดียว
ตอนนี้ T7040 นะครับก็ได้ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยสวัสดิภาพนะครับที่พอแทรคเตอร์กำแพงเพชรนะครับ ท่านใดอยากดูตัวจริงนะครับT6070 นะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูนะครับโอเค